โอ้ระวัง ระวังนะ
ตัวนี้มันกิน
ให้ครบทุกตัวนะตัวไหนยังไม่ได้กินเปปเปอร์เห็นตัวนี้ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
งับมือเปล่า
ไม่งับหรอกคะฟันไม่ค่อยนั่น เอานี่นี่ให้เลย ตัวนี้โอเคปล่อยเลยปล่อยเลย ยื่นให้มันแล้วก็ปล่อยเลยลูก จับตรงปลาย โอ้ยโตนเอา
กินอะไร
ให้ทุกตัวเปปเปอร์
ไอ้ตัวนี้
นี่ตัวนั้นยังไม่ได้กิน
ตัวนี้กินอะไร
ปล่อยมือเลยปล่อย
มันกินอะไร
ปล่อยมือ ตัวของใครลูก
ดอกบัวของใคร
มี ปลามันไปนอนแล้วมีปลากลับบ้านหมดแล้ว ไปดูมา จับมือแม่หน่อยแม่กลัวล้ม
จะให้เดี๋ยวเดี๋ยวจะจบได้
ได้หรอก จับถูกใจ สบายจังเลย เวลานี้กำลังดี
ไม่มันดีใจ
เดินยกขาสูงๆนี่อย่าเตะทรายทรายมันเข้าเท้า
เฮ้ยตัวอะไร
จะเอาได้กว่า
เดี๋ยวเอาไปนี่ไงยาก
ไหนจ่ายตังค์ตรงไหนเนี่ย
อะไร ตัวนี้มันกินเดี๋ยวจะเอาให้ลูกหลานกินด้วย
อืม เดี๋ยว เอาสอง
เรียกกวางมาเรียกกวางมากวางมันไม่มาแล้ว
มา แม่มาแล้วมา นี่มา พ่อมือพ่อก็ได้ แล้วก็ ปล่อยมือมันจะบาดมือ มันดีจับดีๆจับตรงปลายมัน
จับสั้นๆจับสั้นๆกวางจะได้มาหาเรา
จับ
กวางตัวนี้กวางตัวนี้มันกินไหม มันกินไหม มันกินได้ มันกินไหม
กลัวเปปเปอร์ไง เปปเปอร์บอกกวาง
เพิ่มมาให้ตัวใหญ่แล้ว โอ้มือ ระวังมือ จับตรงปลาย จับนี้ให้ตัวเล็ก มันดึงให้มือแม่ เอามา มันยืนยากนะลูกเนาะ ตัวใหญ่ไหม มาแม่ล่อมาแล้วนี่เปปเปอร์ให้แม่ล่อก่อนเปปเปอร์ค่อยยื่นให้ เปปเปอร์มาดูนี่นี่เอาให้มัน ปล่อยมือเลย ปล่อยเลยตัวนี้ทิ้งเลย
ตัวนี้คืออะไร วางมันกินอะไร
อ่ะยื่นเข้าไป เหมามันบอกอะไรครับ
เดี๋ยวไปมาอะไร
เคี้ยวหญ้า
เดี๋ยวมาอะไร
เคี้ยวหญ้าเป็นอาหารของมันครับอร่อย มันอร่อยมันก็เลยเคี้ยวให้ตัวเล็กด้วยไหม อันนี้อ่ะ
ตัวอีมากินอะไร อุ้ยมันนานมากจัง
อ่ะจับเร็ว เปปเปอร์หมาสีอะไรครับ
สีขาวกับสีดำ
สีน้ำตาล
สีขาวสีน้ำตาลนะครับยืนสิ วางไว้
แม่มามันกิน
อ่ะ อย่าเพิ่งให้มันเคี้ยวก่อนใจเย็น อ่ะปล่อยเอามือออกมามือมาจับตรงแม่นี่นี่ตรงนี้ปล่อยฝั่งนี้ด้วย <laughs> อ่ะยื่น ปล่อยเลยปล่อยเลย
ตักเปปเปอร์ไปให้ตัวนู้นด้วยไหม
กัดมี
ตัวนู้นด้วยไหม
ปล่อยไปให้ตัวนู้นด้วย ให้มา ปล่อยเลย
มันกินอะไร
ปล่อยเลยครับ ปล่อยมือเลยครับลูก
มันจะ ไปไอ้อย่างมูก่อน
ไปให้อาหารมอเหรอปะ
มัน
วัวมีกินอยู่แล้วนะ
โอ้ยลิ้นมันยาวมากเลยอ่ะ
จะกินอะไร
ให้ไปให้ม้าดีกว่าไหมวัวมันกินเยอะแล้ว นี่ครับ ปล่อยมือเลยครับ
เอามือเข้าใกล้นะ ไป นะเจ้าม้า อย่าเอามือเข้าใกล้นะเดี๋ยวม้ามัน
จามา
เล็บใหญ่นะ ฟันใหญ่นะ
ปล่อยเลยลูก ปล่อยเลยครับ มามันไม่กินตัวนี้มันแห้งแล้วเนี่ยทิ้งเลย
ไปเลย
ทิ้งเลย ทิ้งอ่ะหนูก็ทิ้ง ปล่อยเลยครับปล่อยเลย
เย
เย้
้
มามันกินอะไร
ม้ามเคี้ยวหญ้าครับ มันกินตัวนี้หรือเปล่าวะ
เจ้าของกินมันนั่นแหละ
มันกินอะไรกับ
กินหญ้าครับลูก มันชอบกินหญ้าแห้งๆหรือเปล่าไม่ชอบกินหญ้าสดๆ ผมมันสีขาวเห็นไหมผมหน้าม้า <laughs> ผมหน้าม้า
มันดูใหญ่จัง
เราจับได้ไหม อย่าไปจับเลยลูกแม่กลัว
ตอนนั้นจะไอ้หน่อย
เดี๋ยวแม่ค่อยไปทำให้เดี๋ยวเดินออกไปก็จะค่อยเคาะทีเดียว ไป เคาะตรงนู้นก็ได้
ไม่เป็นจะเดินบอกเปปเปอร์
โอ้ โอ้ โอ้
อย่าเพิ่งโวยวายแม่ทำให้ ไม่เห็นมีอะไรเลย
ปัดเท้า
โอ้โอ้ โอ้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 
เดี๋ยวออกให้ใจเย็นครับ
ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย
เดี๋ยวเอาข้างนี้ก่อนทีละข้าง ดูก่อนนะครับมีอะไรบ้างอ๋อนิดเดียว <laughs> ไม่ได้เยอะ
นี่
เยอะไหม ทำแก้มก่อนขอบคุณครับก่อน
ไอ้มาดูแลดีกว่า
หมดแล้วไง กีน่ากลัว อีกัวน่า
ตัวอะไรเนี่ย
อีกัวน่า
ตัวอะไรครับ
ตัวอะไรลูก กับปอมมาสิวะนะ